กล้า แต่ดันเลือกเรียนวิชาเป่าปี่แทนการศึก จึงขัดต่อพระประสงค์ของพระบิดา
อภัยมณี เจ้าเป็นโอรส แต่กลับไม่เรียนรู้วิชาทหาร กลับไปนั่งเป่าปี่ร่ำเรียนดนตรี เจ้าจะเป็นผู้นำชาติได้อย่างไร
ข้าแต่พระบิดา ลูกเห็นว่าดนตรีก็เป็นพลังแห่งใจ ช่วยให้คนสงบ สงครามไม่จำเป็นต้องใช้ดาบเสมอไป
เจ้าไม่เห็นด้วยกับเรา ใช่หรือไม่ ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงออกจากวังไปเสีย
หากลูกไม่อาจอยู่ใต้ร่มพระบารมี ขอจากไปพร้อมปี่และใจที่ยังรักชาติ
ทหาร พาเขาออกนอกเมืองเดี๋ยวนี้
เมื่อพระอภัยมณีถูกขับไล่ออกจากเมือง ก็เร่ร่อนมาไกล จนถึงฝั่งทะเล ที่นั่นได้พบเหล่าพราหมณ์ผู้ใจดี
ดูก่อนเถิด ชายผู้นั้นเป็นใครกันเล่า
ท่านเป็นผู้ใด ทำไมมาแถวนี้
ข้าคืออภัยมณี โอรสจากเมืองใหญ่ ข้าพลัดพรากจากบ้านเมืองมา มีเพียงปี่คู่ใจเท่านั้น
ถ้าอย่างนั้นเชิญเจ้าพักกับพวกเราเถิด
ได้ ขอบใจพวกท่านมาก ข้าจะบรรเลงเพลงปี่เป็นการตอบแทน
อุ๊ย ใครกันมาเล่นเป่าปี่จนข้าหลงไหลเช่นนี้ อืม พ่อรูปหล่อ มานะ ไปอยู่กับนางเถอะนะ อย่างนี้ต้องเสกคาถา โอมจิเก จิเก จิเก นางผีเสื้อสมุทรหลงรักพระอภัยมณี จึงลักพาตัวไปอยู่ด้วยกันในถ้ำกลางทะเล เมื่อผีเสื้อสมุทรเห็นว่าพระอภัยมณีหวาดกลัว นางจึงแปลงกายเป็นสาวรูปงาม ย่อตัวให้เล็กลงเหมือนกับคนทั่วไป แล้วจึงปลุกพระอภัยมณีขึ้นมา เพื่อจะเที่ยวทาราศี ท่านพี่อภัยมณี วันนี้เสียงปี่ของท่านพี่ช่างไพเราะเหลือเกิน ฟังแล้วใจข้าสั่นไหวไปหมดเลยเพคะ
เสียงปี่ของข้าเล่นให้ใจสงบ มิใช่เพื่อความรักใดๆ
อุ๊ยไพเราะจัง แต่ช่างเถอะ ข้าจะทำให้พี่รักข้าให้ได้ ท่านพี่ วันนี้ข้าทำปลาร้าบองกินกับลวกสาหร่ายรสดี รับรองว่าท่านพี่ต้องชอบแน่ๆ
เจ้าช่างดูแลข้าดีนัก ถึงแม้ถ้ำนี้จะมืด แต่ข้าก็ไม่รู้สึกเดียวดายเลย
ก็ข้ารักพี่ไง พี่จะอยู่กับข้าตลอดไปได้หรือไม่
ข้าก็ไม่รู้ แต่เจ้าทำให้ข้ารู้สึกอบอุ่น หากความรักเจ้าจริงแท้ ข้าก็ไม่จากไป
หลายเดือนผ่านไป พระอภัยมณีและนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ให้กำเนิดบุตรชาย มีนามว่าสินสมุทร เป็นเด็กชายที่ฉลาด แข็งแรง และรักพ่อยิ่งนัก ท่านพ่อ ข้าขออนุญาตจัดปาร์ตี้ให้ลูกนะพี่ค่ะ ว้าว ปากไม่กี่กันเปิดทีสดชื่นดีจริงๆน้องชื่ออะไรเหรอ ผิวดีจัง แถมพูดคนเดียวได้เก่งมากเลยนะจ๊ะ ตัวอะไรโผล่จากน้ำเนี่ย ปลา ผี หรือเงือก โถ นี่เงือกสาวหน้าหาดไม่ใช่ผี ผมยาวขนาดนี้ ถ้าผีจะไม่ลงพุงขนาดนี้จ้ะ เงือกเหรอ ว้าว ข้ารู้ว่าพ่อข้าต้องชอบ เอ๊ะ พ่อเจ้าคือใครล่ะ พ่อข้าคือพระอภัยมณี เป่าปี่เป่าปัง เป่าทีคนหลงกันเป็นแถบ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าพ่อเจ้าคือคนนั้นที่เป่าปี่เป่าข้าจนเผลอหลับกลางทะเลไปเลย อ้าว มีอดีตกันด้วยเหรอเนี่ย พ่อ พ่อ มีเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้ยลูกข้า วันนี้อย่าบอกนะว่าเจ้าไปเตะปูแล้วปูเตะกลับอีก
เปล่าเลยพ่อ ข้าเจอเงือก นางบอกว่าเคยโดนพ่อเป่าปี่ใส่จนหลับคาทะเลไปเลย
เออ มันก็แค่ความบังเอิญในอดีตลูกเอ๋ย
แหม อดีตเหรอ พ่อจะอธิบายยังไงล่ะคุณพ่อปี่ทอง
ไม่มีอะไรเลยนะเมียจ๋า ก็เป่าปี่ไปเฉยๆ ไม่ได้เป่าใส่คนเลยจริงๆ
เย้ นางเงือกสวยนะ ข้ามีเพื่อนเล่นใหม่แล้วเย้ ถ้าพ่อเจ้ากล้าเป่าปี่ใส่นางอีกแล้วก็ ข้าจะเป่าหอยทะเลใส่คืนทุกลูกเลย ณ ถ้ำใต้ทะเล สองพ่อลูกได้แอบย่องไปดูแม่ เนื่องจากเกิดความสงสัย เพราะนางมักจะออกไปทำอะไรข้างนอกเป็นเวลา พระอภัยมณีที่เคยคิดว่าท่านจะบ้านแสน วันนี้เขารู้แล้วว่า เมียที่อยู่ด้วยกันมานานคือยักษ์ และเขาจะทำยังไงต่อไป
เฮ้อ แล้วนี่ข้าจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อยู่กับนางก็มานาน เพิ่งรู้ว่านางไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นยักษ์ ยักษ์จริงๆ
พ่อ มีบางอย่างต้องบอกลูกนะ
ลูก เราต้องหนีแล้วล่ะ
ดีเลยพ่อ ข้าจะหนีทะเลแล้ว
โอเค ฟังนะลูก แผนของเราคือ คืนนี้หลังจากที่แม่หลับแล้ว ข้าจะเป่าปี่กล่อมให้ลุก เจ้าจงเตรียมแพหอยที่เราต่อไว้หลังถ้ำ แล้วเราก็พุ่งออกทะเล
โอเคพ่อ ตามแผน ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระอภัยมณีกำลังกล่อมนางผีเสื้อสมุทรให้หลับใหล ด้วยการเป่าปี่
เจ้าเป็นอะไรไป
ข้าฝันว่ามียักษ์มาควักลูกตาน้องเพคะ
พี่ทำนายว่าเจ้ากำลังจะมีเคราะห์ ดังนั้นต้องไปบำเพ็ญตนอยู่บนเขา งดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นเวลา3 วัน 3 คืน
อย่างนั้นเลยหรือเพคะ
ใช่ ข้ากับลูกจะรอเจ้าอยู่ที่ถ้ำ เมื่อครบ3 วันแล้ว ก็ไปเที่ยวเล่นให้สบายใจก่อน แล้วค่อยกลับถ้ำก็ได้
งั้นก็ได้เพคะ ข้าไปก่อน เมื่อนางยักษ์ออกจากถ้ำไปแล้ว พระอภัยมณีและสินสมุทรก็พากันหนีจากถ้ำไปหาเงือกเฒ่า ซึ่งพาภรรยาและลูกสาวมาช่วยด้วย จากนั้นเงือกสามตัวก็พามนุษย์หนีไปยังเกาะแก้วพิสดาร พวกเขาว่ายน้ำอยู่3 วัน 3 คืน แต่ก็ยังไปไม่ถึง และตอนนี้ก็ครบกำหนด3 วันที่นางยักษ์บำเพ็ญตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางยักษ์ที่คิดถึงลูกและผัวมากๆก็รีบเดินทางกลับถ้ำทันที ท่านพี่น้องกลับมาแล้วเพคะ ท่านพี่ เสือสมุทร อย่าบอกนะว่า นางยักษ์โกรธมาก จึงรีบแปลงกายเป็นยักษ์ตัวใหญ่ ออกตามหาลูกและผัวทันที ไม่นานนักนางยักษ์ก็ตามได้ทัน เมื่อเข้าสองตัวสละชีพเพื่อขัดขวางนางยักษ์ไว้ พวกเจ้าไปเถิดข้าฝากลูกสาวข้าด้วย ข้าสองคนจะขวางยักษ์ไว้ รีบไปเถิดรีบไปเถิด ฤาษีผู้ทรงฤทธิ์ที่อยู่บนยอดเขาสังเกตเห็นก็เลยมาช่วย โดยการสวดมนต์ป้องกันไม่ให้นางยักษ์เข้ามาใกล้ได้
ปล่อยพี่ไปเถิดนะ เจ้าก็รู้ว่าเจ้ากับพี่อยู่ด้วยกันไม่ได้ เจ้าเป็นยักษ์ พี่เป็นคน ปล่อยพี่ไปเถอะ
ข้าจะข้าจะ
เจ้าช่างโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว